ฮะ
ปล่อยมือดิ
ผมจะปล่อยมันจะเป็นไหนเนี่ย
มองข้างหน้า อย่ามองพื้นเดี๋ยวหัวทิ่ม
ก็จะปล่อยแบบไปไหน
มือขยับเหมือนวิ่งสิลูก เนี่ยลูก
เออนั่นแหละ
เออเออเออนั่นแหละถูกต้องลูก
ดูสิยังไม่หมดเวลาเลยทีแบบ ต้องเป็นหนึ่งร้อยก่อน
รอก่อนกัปตันรอก่อน
ไม่ใช่
ตัน warm ร่างกายก่อน warm ก่อนเดี๋ยวพ่อจะให้วิ่งปี๊ดปี๊ดเลย warm อึ๊บ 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 เอาให้เมื่อยเลย
หนูจะเป็นนักกีฬาทีมชาติใช่ไหมลูก
ฮะ ไอ้เหี้ย
หนูจะฟิตร่างกาย
อันนี้
ตันอย่าจับพี่เขาทำอยู่ตันอย่าเพิ่งเข้าไปสิอันตราย ตันนี่หาเรื่องให้นิ้วขาด
ระวังนะลูก